ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับในช่วงสัปดาห์นี้มีภาระเพิ่มมากขึ้นนะฮะมีใครที่อาจจะสั่งงานโยนงานแล้วก็ให้ไปทำอะไรนะครับที่เราทั้งอยากทำและไม่อยากทำเนี่ยก็จะเจอภาระที่เพิ่มมากขึ้นแล้วทีนี้มันโอเคไหม ภาระเข้ามาเงินได้เพิ่มหรือเปล่า เงินเท่าเดิมนะครับใครที่ทำงานประจำก็ต้องรู้อยู่ว่าเงินมันมีเส้นของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าภาระเข้ามามันก็ข้อดีคือหนึ่งคุณจะ เหมือนกับเบื่องานเดิมๆนะครับน้อยลงนะเพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆข้อ2นะครับมันมีโอกาสที่จะได้ชื่อเสียงหรือได้เครดิตในสิ่งที่เราไปทำนะครับทำยังไงก็ต้องได้นะทำมากทำน้อยหรือทำอะไรก็ตามอย่างไรก็ได้นะครับได้เครดิตได้ชื่อเสียงได้ความรู้สึกที่ดีหรือว่าได้ประสบการณ์ได้ฝีมืออะไรก็ได้นะครับอย่างน้อยทำได้ทำไปเถิดนะผมว่าในช่วงสัปดาห์นี้ทำอะไรก็ตามมันมีแต้มนะครับคล้ายๆสะสมแต้มสแตมป์นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะแต้มในรูปแบบใดๆก็ตามมันอย่างน้อยมันก็คือคะแนนที่เราจะได้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีเรื่องของงานที่เราทำอยู่นะครับมันก็มีจังหวะ ใครที่ตกงานอยู่นะครับช่วงนี้ ลองดูอะไรเก่าๆมันจะ ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับที่ทำงานเก่า หรือเพื่อนร่วมงานเก่าเจ้านายเก่า สถานที่ทำงานละแวกเขตเดิมๆเก่าๆก็เกี่ยวนะสมมติเราเคยทำงานอยู่หมู่บ้านนี้หรือทำงานอยู่เขตนี้นะครับแล้ว ช่วงนี้ว่างงานอยู่ลองไปสมัครงานในเขตเดิมๆดูนะครับมันอาจจะมีบริษัทอะไรที่เราทำได้หรือว่า มีอะไรทำนะครับในอะไรในเส้นทางเดิมๆแล้วกันนะมันจะเหมือนกับย้อนอดีตนะครับบางทีช่วงนี้บางคนอาจจะยังเจอเพื่อนเก่าเจอแฟนเก่าเจอคนรู้จักเก่าเจอเพื่อนร่วมงานเก่าโผล่มาเลยนะครับทั้งที่อาจจะเจอ กับตัวเองหรือว่าโดยตรงนะหรือว่ามาทางโซเชียลผ่านทาง network นะครับก็มีได้นะครับฉะนั้นช่วงจากนี้ไปนะครับอะไรที่มันจะช่วยเหลือเราได้นะครับมันก็คืออะไรที่มันเก่าๆเดิมๆเส้นทางงานคน ได้ครับ หรืออาจจะโทรถามพรรคพวกเพื่อนฝูงซิว่ามีอะไรให้ทำบ้างหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับหรือว่า บอกไว้ด้วยถ้ามีนะฮะอะไรอย่างนี้ และต่อมาเรื่องของเงินนะครับในช่วงนี้ ดวงของการใช้เงินมันก็ใช้ต่อเนื่องของมันอยู่แล้วนะครับมีรายรับสำหรับคนที่ทำงานนะฮะจะมีรายรับพิเศษมีโอกาสที่ใครที่ทำงานแบบเอกชน หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายหรืองาน service งานบริการงานที่มันไม่ได้เป็นเงินเดือนประจำนะฮะมีดวงที่จะได้เงินพิเศษพิเศษหรือว่า เป็นสัปดาห์ที่มีเงินที่มากกว่าช่วงก่อนๆแล้วกันนะครับบางคนได้เงินวันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็ให้รู้ว่ามีดวงที่จะได้เงินมากกว่าช่วงก่อนๆนะฮะแล้วมันมีดวงที่จะมีคนชวนไปทำอะไรด้วยนะบางทีอาจจะชวนไปทำงานจ็อบพิเศษไป ถ้าไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้หรือว่ามาช่วยแก้งานให้หน่อยอะไรคือมีคนนึกถึงมีคนระลึกนึกถึงนะครับนึกถึงในมุมของการช่วยเหลือหรือในมุมของ ความเดือดร้อนก็นึกถึงเราก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนนึกถึงแล้วกันนะแล้วก็เรื่องของเงินงานความรักนี่ มุมดาวความรักมันมีดวงที่อาจจะต้องไปช่วยเหลือกับแฟนช่วยเหลือกันและกันนะช่วยเหลือทางใดทางหนึ่งนะครับ บางคนแฟนมีธุรกิจก็ไปช่วยแฟนบางคนแฟนกำลังแบบ เครียด กังวลมีตกเรื่องปัญหา1 2 3 4อะไรพวกนี้นะครับเราก็มีดวงที่จะไปช่วยอะไรทางใดทางหนึ่งกับแฟนเราคนนี้ได้นะครับมันก็มีจังหวะชีวิตที่สามารถ เกื้อกูลกันและกันได้นะครับทางใดทางหนึ่งในสิ่งที่เราหรือเขาถนัดนะครับถ้าเราเดือดร้อนแฟนจะช่วยเหลือเราในมุมที่เขาถนัดหรือถ้าแฟนเราเดือดร้อนเราก็สามารถที่จะไปช่วยในมุมที่เราพอจะช่วยเหลือได้นะครับในช่วงนี้ เรื่องความรักถือโอเคนะฮะใครที่ยังไม่มีแฟนดีในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีนะครับส่วนใครที่มีคู่นะครับเกิน1คนนะอาจจะ2 3 4แล้วแต่จำนวนพหูพจน์นะฮะใครที่มีคู่ไม่ใช่เอกพจน์เนี่ย ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งคือมันจะ1ความลับเปิดเผยนะฮะ2มันอาจจะ มีความเศร้าหมองบางเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างใดอย่างหนึ่งทางใดทางหนึ่งบางทีอาจจะทะเลาะกันก็ได้หรือว่าแยกๆห่างๆหรือมีปัญหาอะไรต่อกันก็ได้อะไรพวกนี้นะครับก็ดูเอาแล้วกันนะเอาตามสมควรนะครับทำอะไรให้มันถูกต้องแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องของ ลูกในเรื่องเด็กเรื่องลูกช่วงนี้นะครับลูก1ระวังลูกป่วย2นะครับลูกจะสร้างขวัญกำลังใจให้กับเราให้กับพ่อแม่กับวงตระกูลอาจจะเรียนดีหรืออาจจะ พัฒนาศักยภาพบางอย่างที่เขาเก่งอยู่แล้วนะครับทำให้คนอื่นชื่นชมเราก็ยิ้มแป้นไปด้วย หรือลูกอาจจะเก่งในเรื่องต่างๆจนสร้างชื่อเสียงอะไรให้กับวงตระกูลให้กับเราให้ยิ้มแป้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าลูกจะดื้อช่วงนี้ลูกดื้อนะ จะเป็นดื้อเงียบดื้อตรงๆเลยหรือว่า ไม่เชื่อฟังนะครับบางคนลูกแบบโอ้เล่นโซเชียลจังเลยลูกนอนดึกจังเลยอะไรอย่างนี้แล้วพอสอนหรือบอกก็ ไม่ยอมทำตามอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะขัดใจเคืองใจกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะ แล้วก็แต่ระวังถ้าห่วงคือป่วยนะครับมีดวงลูกป่วยไม่สบายระวังลูกเรื่องอุบัติเหตุนะฮะในการเดินทางอะไรด้วยครับต้องเตือนเขาถ้าต้อง ขับรถหรือขี่รถนะฮะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับลูกเราแล้วก็ ส่วนตัวเราสุขภาพร่างกายนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องแรกคือมีดวงเรื่องของการป่วยนะครับเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้บางคนแพ้อากาศบางคนแพ้ฝุ่นบางคนแพ้ขนสัตว์บางคนแพ้ อาหารนะฮะต้องระวังนะอาหารนี่น่ากลัวนะบางคนนี่ แบบน็อกได้เลยนะครับแพ้อาหารใครบางคนแพ้พวกถั่วบางคนเรื่องของพวก สัตว์ที่มีเปลือกแข็งอะไรพวกนี้ครับหรือว่าบางคนแพ้พวกนมพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับท้องเสียก็จะไปทานหรือมีเหตุให้ทานแล้วดันเป็นวันหรือเวลาที่เราจะต้องไปทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญด้วยแล้วดันมาปวดท้องจากห้องน้ำอารมณ์แบบนี้ครับแล้วก็ ใครที่อยู่ในเขตเมืองไหนๆก็ตามนะครับที่มีรถติดเนี่ยระวังดีๆครับสัปดาห์นี้จะมีเหตุให้ไปช้าไปไม่ทันหรือ รถติดกลางทางแบบที่เรา ขนลุกขนพองเลยนะปวดท้องนะปวดท้องท้องหนาท้องเบาอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเคลียร์ร่างกายให้เสร็จก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านหรือก่อนที่จะเดินทางไกลนะครับดูดีๆด้วยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในรถนะบางทีทะเลาะกับแฟนในรถหรือว่าอาจจะปวดท้องท้องเสียหรืออาจจะเกิดอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นขับรถต้องอย่าประมาทแล้วก็ save ตัวเองดีๆแล้วก็ครัดเข็มขัดดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของการทำบุญนะฮะช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับมาเด็กเนี่ยดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนชราหรือผู้สูงอายุดีที่เกี่ยวกับคนพิการดีนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับนี่อะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะครับบางคนยุคปัจจุบันมันเป็นออนไลน์และมูลนิธิ หลายๆแห่งก็ให้โอนออนไลน์นะครับตามกำลังแล้วนะจะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านทำได้ทำนะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลข1นะฮะเลข9นะครับเลข8เลข5เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0นะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีฟ้าสีชมพูสีขาวนะครับแล้วก็สีส้มนะครับส่วนสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีเขียวนะครับแล้วก็วันที่ดีนะครับมีวันจันทร์นะครับวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่ติดไข่คือวันอังคารนะครับ ท้ายที่สุดครับคนวันพฤหัสนะครับ พยายามช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวกับปากนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นพลังงานบวกเพราะฉะนั้นยิ้มเป็นรูปเสี้ยวอย่างนี้ให้ได้นะครับบ่อยๆนะยิ้มยิ้มยิ้มเข้าไว้กูจะยิ้มแนวไหนก็ได้ ยิ้มให้เยอะครับแล้วก็ไปคุยไปเจรจาไปอะไรตอนนี้ตัวเองจัดการเองสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุยต่อเต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ